สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆทางแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสรุปนะคะคลิปนี้จะคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วก็เตรียมตัวไปลุ้นโชคกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางนะคะมาสรุปนะคะเลขที่เจ๊ส้มตำบ้านติ้วนะคะ เจ๊ช้างเนาะไปทำ พิธีแก้บนมานะคะ แล้วได้ชุดตัวเลขมาแล้วก็วันนี้นะคะมีเลขของเมืองกาญนะคะ สาวเมืองกาญให้เลขมาดังมากนะคะ ดังดังที่เมืองกาญนะ แต่ที่ว่าแถวบ้านเราอะแต่ละหมู่บ้านเนาะจะดังจะอั้นหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องรอลุ้นดูนะคะ เพราะว่าต้องไปถามดูนะ แต่ว่าที่เมืองกาญเนาะมันดังนะคะ ดังมากนะคะสำหรับเลขเมืองกาญเนาะแล้วก็ จะเป็นเลขสรุปของจ๋านะคะ เลขฝันของจ๋าทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่ แฟนเพจนะคะ เพราะว่าทางแฟนเพจนะคะ บางครั้งจ๋าอาจจะไม่ได้ลงทาง YouTube อาจจะไปลงทางเพจก็ได้นะคะ เพราะว่าบางที YouTube เขาอาจจะไม่อนุมัติการลงคลิปบางคลิปของจ๋านะคะ อ่ะมาดูนะคะ มาสรุปกันนะคะ เลขที่เจ๊ช้างส้มตำบ้านติ้วนะ ได้ไปทำพิธีแก้บนแล้วก็ได้เลขมาอันเนี้ยอยู่ที่บุญวาสนาของเราแต่ละคนนะคะ แล้วก็อยู่ที่ โชคของเราว่าเราจะจับตัวเลข ไปลุ้นอ่ะจะได้โชคไหม ตัวเลขที่ได้มานะคะ สองแปดสี่ศูนย์นะคะสองแปดสี่ศูนย์อันนี้เลขสี่ตัวนะ เพื่อนๆก็จับตัดเอานะคะสองแปดสี่นะคะแปดสี่ศูนย์ สองแปด แปดสี่สี่ศูนย์นะคะอันนี้จ๋าจับให้หรือว่าสองศูนย์แปดศูนย์นะก็ลองลุ้นส่วนสามตัวนะคะที่ได้นั่นก็คือหนึ่งเก้าหนึ่ง สองเก้าสองแล้วก็สองเก้าหนึ่งนะคะซึ่งสองเก้าหนึ่งอ่ะเป็นเลขทะเบียนรถของเจช้างเองนะคะซึ่งเจช้างก็ได้โชคอ่ะได้โชคเยอะเหมือนกันนะคะอ่าทั้ง รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ ทั้งหวยลาวเนาะอันนี้ขอขอบอกไว้นะคะอันนี้ก็คือว่าขอขอบคุณนะคะขอบคุณเจช้างที่อ่าได้ไปร่วมการทำบุญในครั้งนี้เนาะก็ เดี๋ยวถ้าได้โชคยังไงก็ไปร่วมทำบุญกันนะคะกับเจ๊ช้างอีกรอบในงวดต่อไปนะคะเดี๋ยวงวดต่อไปนะถ้างวดนี้ได้โชคนะคะเดี๋ยวงวดต่อไปเราไปทำบุญกันนะคะอย่าลืมนะคะเลขของเจ๊ช้างเนาะ สองแปดสี่ศูนย์ สองแปดสี่ศูนย์นะคะหนึ่งเก้าหนึ่ง สองเก้าสองแล้วก็สองเก้าหนึ่งนะคะอันนี้เลขสรุปของเจ๊ช้างด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขของจ๋าเนาะซึ่งเป็นเลขฝันที่เกิดขึ้นนะคะถ้าใครนำไปลุ้นก็ถ้าได้โชคก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าผิดหรือว่าหลุดอะไรก็ต้องขออภัยนะคะก็คือว่าก่อนที่จะ ไปกรุงเทพนะคะคือว่าไปกรุงเทพคืนแรกก็ฝันนะฝันได้เลขนะคะเนื่องจากก็ฝันเห็นแม่ตะเคียนก่อนแม่ตะเคียนที่นครสวรรค์นะจำจำได้นะคะว่าเป็น ตะเคียนที่นครสวรรค์ ได้เลขมานะคะหกสองสามอันเนี้ยของนครสวรรค์นะ เป็นเลขฝันนะคะอ่ะแล้วคราวเนี้ยก่อนมา ฝันนอนนอนก่อนนอนคืนสุดท้ายนะคะที่กรุงเทพแล้วก็ถึงจะกลับมาที่เพชรบูรณ์นะ คืนนั้นฝันนะคะที่อยู่กรุงเทพคืนสุดท้ายก็ฝันว่าแม่น้ำหนึ่งนะคะเขียนเลขให้ แม่น้ำหนึ่งหลายท่านก็น่าจะรู้จักนะคะอ่าแม่น้ำหนึ่งเขียนเลขให้นะคะสองสี่สองสี่เลขสองตัวหางเดียวจ๋าก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาเนาะ ในความจริงก็ไม่คิดว่ามันจะดังนะคะไม่คิดว่ามันจะไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งด้วยแม่น้ำหนึ่งก็ฝันเหมือนกันมันเป็นเลขชนฝันของจ๋าเองกับแม่น้ำหนึ่งนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือเลข ที่จ๋าฝันว่าได้หกสองสามอ่ะสองสามมันไปตรงกับเลขทะเบียนรถตู้ของหลวงปู่เดือนชัยที่เดินทางไปอ่าปลุกเสกไอ้ไข่นะคะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็ ฝากให้เพื่อนๆอ่ะเอาไว้ลุ้นนะคะก็คือว่า มันจะบังเอิญตรงไงเลขของจ๋าเองอ่ะทั้งสองชุดนะคะมันจะบังเอิญตรงแต่ว่างวดนี้จ๋าคง ไม่เสี่ยงนะคะไม่เสี่ยงโชคคือว่าเอาให้เพื่อนๆเสี่ยงดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเคสอะเวลาจ๋าเอาเลขไปเสี่ยงโชคทีไรอะมันมันมันจะคาดตลอดเลยเผื่อว่าเพื่อนๆเอาไปลุ้นแล้วมันมันจะได้โชคนะจ๋าก็เออฝากไว้ให้เพื่อนๆดีกว่าเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เลยนะคะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งชุดนะคะที่จ๋าเล่าให้ฟังล่าสุดนะที่จ๋าฝันว่า อ่าเห็นน้องไอซ์เนาะแล้วพาไปที่ศาลแม่ตะเคียนแต่ว่าศาลเนี้ยจ๋าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่เมื่อวานที่จ๋าไปขึ้นโคกที่ท่าอิบูนอ่ะจ๋าเห็น ก็ไม่ได้ว่าลักษณะดีแต่ว่าบังเอิญไปมองเห็นคล้ายๆอ่ะก็คือลักษณะมันมันเหมือนเหมือนน่ะนะคะแต่ว่าอ่าอาจจะดูเก่าและ ทรุดหน่อยเนาะโทรมหน่อยแต่ว่า อ่าในฝันอ่ะจะเป็นคล้ายกับบ้านเลยแต่ว่ามันจะมีเสาแค่สี่ต้นนะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นบ้านคนแต่ว่าจริงๆตรงนั้นอ่ะจะเป็นศาลแม่ตะเคียนนะคะเป็นศาลแม่ตะเคียนแล้วก็บริเวณใหญ่โตมากแล้วก็จะมีต้นตะเคียนต้นใหญ่มากนะ แต่ลักษณะจะดูไม่ออกว่าจะคล้ายกับที่วัดท่าอิบุญหรือเปล่าแล้วเขาบอกนะคะมีคนแก่เขาบอกว่าให้ซื้อ สองเจ็ดเจ็ด ไม่รู้ว่าหวยมันจะเบิ้ลหรือเปล่ามันออกวันวันนี้วันอาทิตย์นะอ่าไม่รู้ว่าหวยมันจะออกหรือเปล่านะคะก็เลยเออเอามาฝากไว้ก่อนต่อมานะคะจะเป็นเลขสาวเมืองกาญสาวเมืองกาญให้มาตอนนี้มันดังมากดังจนอั้นหรือเปล่าอันเนี้ยอั้นไม่อั้นจ๋าก็ไม่รู้นะ สาวเมืองกาญให้มานะคะเลขของเมืองกาญเนาะอั้นอั้นปลอดแตกเลยก็ไม่รู้นะคะ หนึ่งหกกับหกสี่หนึ่งหกกับหกสี่อันเนี้ยเป็นของเมืองกาญนะคะแล้วก็สี่ศูนย์เก้าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะแต่เก้าเจ็ดอ่ะเป็นเลขอายุของหลวงพ่อท่านได้มรณภาพเนาะแล้วก็สาวเมืองกาญก็ได้ไปฟังสวดทุกวันนะคะก็เลยเอ่อบอกว่าเอาเลขอะมาไว้ให้ลุ้นกันดู ซึ่งถามว่ามันดังอ่ะแต่วิธีที่ได้มาของเขาอ่ะเขาเขาก็ไม่บอกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเอามาฝากนะคะเผื่อว่าบ้านบ้านเราไม่ดังบ้านเราเอ่อยังซื้อได้นะคะก็เอาไปลุ้นดูไปซื้อดูนะคะในงวดนี้ ดังนั้นนะคะคลิปนี้จ๋าสรุปนะคะสรุปเลขทั้งหมดที่หลายท่านถามมาก็เลยเออสรุปเป็นชุดให้เลยก็จะมีนะคะเลขของเจ๊ช้างนะคะส้มตำบ้านติ้วนะคะที่ได้มาซึ่งเมื่อวานก็อาจจะมีหลายท่านนะคะที่ได้ดูคลิปไปแล้วก็มันก็จะมี หลายท่านที่แบบว่าอาจจะ ฟังเห็นนะคะเป็นตัวไหนอันเนี้ยมันก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นนะคะคือว่า ร่างทรงเขาก็ไม่ไม่ได้บอกนะบอกเป็นตัวเขาบอกว่าให้ดูเอาเองก็แล้วแต่คนดูนะคะ แต่ที่จ๋าเห็นอ่ะ เห็นชัดๆน่ะ เห็นอ่าร่างทรงเขาทำมือเนาะก็ ติดไว้นะคะติดไว้ห้าสี่ คือว่าตอนแรกจ๋าเห็นแก ร่างทรงทำอย่างนี้ไงเอออย่างนี้เนาะแล้วก็ อย่างนี้ก็เลยเออห้าสี่หรือเปล่าแต่ว่าที่ที่ได้ตัวเลขรวมมามันมันไม่มีห้านะอ่าก็เลยอ่าให้เพื่อนๆอ่ะสังเกตดูเอาหรือว่าอ่าชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่านนะ อ่าตามที่เลขของที่จ๋ามองเห็นเมื่อวานนะคะอ่าวันนี้นะคะจะเป็นเลขของเจ๊ช้างส้มตำบ้านติ้วเลขของจ๋าเองที่ฝันนะฝันเกี่ยวกับแม่ตะเคียนบ่อยมากเลยนะคะงวดนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าแล้วก็เมื่อวานก็ขึ้นโคกไปก็ตามตามสายตาของจ๋าเองก็ สี่ห้าห้าสี่อ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแม่นหรือเปล่านะคะแต่ว่าเห็นอะเห็นก็เป็นสี่เนาะซึ่งมันก็ไปตรงกับเลขประมูลนะคะเลขประมูลอะ ได้มาเลขนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็เลขสาวเมืองกาญนะคะดังปลอดแตกเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมชอบตัวไหนจัดตัวไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะคะสี่โมงเย็นมาลุ้นกันมาเตรียมตัวรวยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ